ก็สวัสดีนะคะ
Where's Dean?
ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรม
ดีที่ไหนครับ
สินธรเคมปินสกี้ ขออภัยพูดไม่ชัด สินธรเคมปินสกี้นะคะ อุ๊ยใครอยู่บนนี้ ว่าจะรีวิวก็ขอรีวิว somebody ก่อน Hi กึกกึก Hi กึกกึก อ่าอันนี้เป็นเขาเรียกห้อง Deluxe เหรอ Deluxe น่าจะเป็นห้องที่ถูกที่สุดของโรงแรมนี้ ภาษาลายไทย Welcome to Bangkok วันนี้เราได้วิวฝั่งสวนลุม นู่นนะคะสวนลุม โซฟาใหญ่ โต๊ะกินข้าว เตียงนอน โต๊ะทำงาน เฮ้ย มิสเตอร์ดีน ก็ นี่จะไปทางโซนห้องแต่งตัวห้องน้ำ แปรงฟันคนละที่ นี่ ชมหน่อย เพิ่งไปกินข้าวมานะ ห้องแต่งตัวคุณผู้หญิง กระเป๋าดิฉันเองไม่ต้องดู อันนี้พอเขาบอกว่ามีเด็กเขาก็เตรียมของเด็กให้ รองเท้า อันนี้ก็ ห้องน้ำ
Where did he go?
ห้องผู้ปู
There he is.
bathtub โซน อันนี้ อ่า ห้องอาบน้ำ เหมาะมาก มีที่นั่ง เหมาะกับคนแก่แบบเรา นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เงียบมากนะคะ เบย เบย work work from hotel เหรอ Daddy Somebody เอาอีกละ เดินมาทีไรต้องมุดหัวตลอด ดีเขาบอกว่ากด กดม่านยังไงนะ อ๋อ อย่างนี้เนาะ อ่า อันนี้ปิด อันนี้เปิดเนาะ อันนี้น่าจะเปิด อู้โอ้เปิดมากขึ้น อ๋อ อันนั้น อ่ะ ทดสอบ ทดสอบใหม่ ปิด โทษทีค่ะที่บ้านไม่มี <laughs> ก็เลยต้องลอง อุ้ย เก๋ไก่สไลเดอร์ เก๋ไก่สไลเดอร์มากแม่ อ่ะแล้วที่ control ตรงนี้อยู่ตรงไหน นี่นะคะ น่าจะมีนะ ก็ รีวิวห้องก็ประมาณนี้นะคะ อ๋อ อันนั้นประตูทางเข้า เออ ลืมบอกว่า โอ้ย ละเกะละกะรองเท้า สมกับเป็นพวกดิฉันจริงๆ ว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง เผื่อทุกคนอยากดู อันนั้นของพวกเราเองนะคะ แอลกอฮอล์ไม่ใช่ของที่นี่นะคะ เขาให้อะไร เอ่อ อืม Drink me Embryo อืม น้ำส้ม กับน้ำอะไร อุ้ย น้ำมังคุด แล้วก็ให้ ให้โซดาหนึ่งขวด แล้วก็นี่น้ำเปล่า นี่น้ำเปล่านะ นี่กาแฟ ลืมให้ดู เป็น เนสเปรสโซ่ นี่มีอะไร ดูซิ ชา ขนม อันนี้กินได้ นี่มีอะไรไหม ไม่มี โอเค นี่มีอะไร โอ้ มีแก้ว ก็มาช่วงนี้นะคะ เขา ก็โปรโมชั่นเนาะ ของเดือนมกราคม อันนี้ของเราเองเราไปซื้อมา เพราะว่า ตัวที่เขาจะให้ฟรีเขาจะมา บอกให้เขาเอามาให้ตอนทุ่มหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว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  อันนี้ใช้มือเปิด เปิดเอา ข้างนอกเป็นประมาณนี้นะ นี่ ทุกคนก็เป็นใจมาก ทุกคนเงียบกิ๊บให้แม่พูดคนเดียว โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ สมมาพักควรเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ บ่งบอกว่า นั่งแล้ว พังแล้ว ลูกเล่นแล้ว ค่ะ จบ เออ และที่สำคัญ <laughs> เอาการบ้านลูกมาทำที่นี่ด้วย เออ ลืมบอกว่าเป็นห้อง non smoking คุณคอลินเขาก็ยังพยายามหาเมนู เดี๋ยวจะไป รีวิวไปถ่ายไอ้ตรงสระว่ายน้ำให้ดูนะคะ
Oh, you should call them.
อืม